มาขี้ข้ามีมันมีมือมันเป็นมือมันเป็นมือมันเป็นมีกระดาษกามีมือเป็นมีมันเป็นมีมันเป็นมีกระต่ายกามีมันเป็นมีมันเป็นแต่มีเฮ้กีกระต่ายกามีมือที่แม่โคที่แม่โคที่แม่โคกาที่แม่โค ที่แม่โคที่แม่โค ที่แม่โคที่แม่โคที่แม่โค ที่แม่โค ที่แม่โคมันนี่มือ มันมีโคมามันมาก็มีแม่โคมีแม่โคมีแม่โค มีแม่โคก็มีแม่ แม่โคไทยเอาไว้จก มีก็มีแม่โคไทย มันจะอา มันเป็นตีนี่มันอยู่นี่ตีมันนี่มันจะนี่ของนะเต็มเลยครับผู้ชมมัน งานค่าครัว มันค่าครัวมันก็มีจะมีอันนี้ก็มีอันนี้จะโกงมานี่โกงมานี่ผู้ งานทะเลตัว ที่ตัวใหญ่จะไม่มี ปูราคาเกตัวใหญ่จะไม่มี ราคาเก จะไม่มี ราคาเก ตัวใหญ่จะไม่มีดิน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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้รูปอะไรครับ
รูปรถ
รถอะไรครับ
เกต
โอ้โห วาดเองเหรอครับ งั้นพอแค่นี้ก่อนนะครับ เสร็จหรือยังครับ
เสร็จ
อันนี้ตกแต่งลายมันเหรอครับ โอ้โห สวยงามมาก โอเค ขอบคุณทุกคนก่อน ขอบคุณท่านผู้ชมก่อน ฝากกดอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ชิน
คนอะไร
คนดี
คนหล่อใช่ไหม
ครับ
โอเค ยิ้มหวานหวานหน่อย บอกทุกคนฝันดีด้วย ฝันดีครับดีค่ะ
วันนี้นะสวัสดีครับ
มองกล้องด้วยสิครับ